ดาราสาวหน้าเป๊ะฉลองรักแฟนหนุ่ม1 เดือน ยอมสวีทเอาเรื่อง จากที่ทราบกันว่าดาราสาวสวยกัจจังจีล่าพิทักษ์พรตระกูล เปิดตัวหวานใจคนใหม่หลังครองโสดมานานแสนนาน ตอนนี้หัวใจพองโตโลกสีชมพูอีกครั้ง เมื่อเข้าไปส่องสตาแกรมแฟนหนุ่มบอกเลยว่าไม่ธรรมดางานดีมากจ้า และล่าสุดก็ครบรอบ1 เดือนแล้วที่คบกัน ทางด้านกัจจังโพสต์วันครบรอบคู่แฟนหนุ่มเป็นการฉลอง1 เดือน ที่เพื่อนพี่น้องในวงการบันเทิงและแฟนคลับถึงกับตะลึง บอกยอมแล้วเลยล่ะค่ะ ทั้งหวานทั้งแอบอลังการในวันครบรอบ อือหือ น่าอิจฉาสุดๆเลย